สวัสดีครับ สวัสดีครับผม MC 999 นะครับลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี เปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดนะครับ8โมงเช้าปิด 6โมงเย็น มาเจอพวกเราได้ที่ MC 99 ลำลูกกาคลอง 7 วันนี้ผมต่าย MC 99 มี ความภูมิใจนำเสนอเลยครับ รถยนต์ 1 ยี่ห้อแต่ 2 รุ่น ราคาพิเศษประจำเดือนมีนาคมนี้ พี่ได้ราคาพิเศษ พี่ได้ของที่สด ได้ของที่ใหม่และของที่ดี คันแรกเดี๋ยวต่ายให้ชมก่อนนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีสีดำนะครับ รุ่น G ตัวท็อปในรุ่นเกียร์ออโต้เบาะหนังนะครับ คันนี้สดมากต่ายขออนุญาตเดินหน่อยนะครับเนี่ยแหละรถสวยๆรถดีๆนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 1,500 ซีซีเนี่ยแหละครับ VVTi คันนี้รถใช้น้อยอย่างที่ต่ายบอกปี 2013 ก็จริง แต่รถใช้งานมาแค่ 65,000 61,000 กว่าโลเนี่ยครับ 1,500 โลประมาณนี้ครับพี่ เพราะฉะนั้นของดีของสดที่สำคัญมีนานี้มีรถแน่ที่ได้ในราคาพิเศษนะครับ คันนี้เปิดจำหน่ายพิเศษช่วงมีนานี้นะครับ 299,000 บาท ตายจัดให้กับพี่ๆที่เป็นแฟน MC 99 และพวกเราพนักงานบริษัทยินดีต้อนรับพี่นะครับ ว่างสะดวกวันไหนเข้ามาชมตัวรถตัวนี้ตัว G 299,000 บาท จะสดจะผ่อนยังไงโทรหาพวกเราได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวต่ายให้ท้ายคลิป อีกหนึ่งคันไปชมกัน คันนี้ค่อนข้างจะเป็นรถปีใหม่นะครับ เป็น Toyota Yaris นะครับ คันนี้ 1,300 ซีซีนะครับ เบนซินเหมือนกัน 4 สูบ เครื่องสวยเกียร์สวยเกียร์ออโต้ แต่มาในรุ่น E รองท็อปนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งมา 37,000 35,000 โล เนี่ยนะครับ คันนี้ 35,700 โล เนี่ยรถสดอยู่นะครับ เพราะรถจดทะเบียนปี 2019 2019 ต่ายและ MC จำหน่ายพี่สุดๆเลยเดือนนี้นะครับ ที่อื่น up 40 up แต่ MC 99 จำหน่ายแค่ 399,000 บาท พี่พร้อมพี่สะดวกมาดูรถที่เราพี่ได้ของสดของดีที่สำคัญรถไม่มีโดนเนี่ยนะครับ หลักความภูมิใจของพวกเราคือทำรถสวยทำรถดี คันนี้ 399,000 บาท 2019 กับยาริส 1,300 ซีซีส่วนสีดำนะกลับมาอีกนิดต่ายบอกแล้วว่า 1,500 ซีซีคันนี้ 299 นั่นแหละครับ อย่างที่พี่เข้าใจแล้วไม่ยากครับพี่เบอร์โทร 02 005 3532 นะครับ ติดต่อ MC99 ได้ทุกวันทุกเวลา 8 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็น วันนี้ต่ายเสนอ 2 คันนี้ก่อน เดี๋ยวมาเสนออีกเพราะเดือนนี้เราได้ส่วนลดเยอะมากนะครับ วันนี้ไปก่อนพี่ สวัสดีครับ